ชาวสวนก็จะสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองเงินซื้อปุ๋ยสิ้นเปลืองเวลาเสียเวลาไม่ใช่สิ้นเปลืองเวลาเสียเวลานะครับกว่าต้นปาล์มต้นหนึ่งจะโตขึ้นมาแล้วเราไปตัดแบบผิดวิธี สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวแกนคนอีสานในแดนใต้นะครับ ก็มีพี่น้องมือใหม่นะครับหลายคนเลยนะครับที่ยังไม่เข้าใจในวิธีการตัดปาล์มแบบผ่าหลังนะครับซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการตัดที่ไม่ถูกต้องนะครับ เจ้าของสวนส่วนใหญ่จะไม่ชอบวิธีแบบนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้ต้นปาล์มเราเสียหาย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องดูคร่าวๆนะครับกับต้นปาล์มต้นนี้แหละ นี่ ปาล์มต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายนะครับผมจะอธิบายให้พี่น้องมือใหม่ได้เข้าใจก่อนนะครับ ต่อทางขาวๆนี้เป็นทางรับน้ำนะครับเขาเรียกว่าทางรับน้ำ แล้วก็ ทางที่ปลายเคียวผมเคาะอยู่ตรงนี้ก็คือทางรับทลายนะครับ การตัดที่ถูกต้องก็คือสอดนะครับสอดปลายเคียวเข้าไปที่ใต้ทลายแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดเอาทางใบนี้ลงมานะครับใช้สำหรับปาล์มที่ต้นสูงนะครับ พอเราตัดทางใบนี้ลงมานะครับเราก็มา ใช้ขอหลังจิกดึง แล้วก็สอดเคียวเข้าไปตัดที่ขั้วทลายปาล์มนะครับ ส่วนการตัดผ่าหลังนั้นนะครับพี่น้องจะเห็นทางบนนี้ไหม ทางด้านบนนี้นะครับเป็นทางที่ขั้วทลายมันอยู่นะครับทางด้านบนนี้เลยการตัดผ่าหลังก็คือเขาจะสอดปลายเคียวนะครับสอดปลายเคียวเข้าด้านบนนี้เลย ซึ่งทางใบด้านล่างนี้จะไม่จะไม่เปิดออกนะครับก็คือจะตัด สอดปลายเคียวกรีดเข้าไปตรงนี้นะครับปลายเคียวก็จะกรีดผ่าลงมา มันก็จะเข้าไปโดนกับขั้วทลายโดยตรงเลยนะครับทลายปาล์มมันก็จะขาดออกไปนะครับหล่นลงไป บางครั้งทลายทางใบนี้ทางใบปาล์มที่ขั้วทลายมันอยู่เนี่ยก็จะขาดลงมาด้วยหรือบางครั้งมันก็อาจจะแค่ห้อยลุ่งลิ่งอยู่นะครับแต่ทลายปาล์มนี้ ออกไปแล้วนี่นะครับคือวิธีการตัดผ่าหลังนะครับนี่เขาจะสอดเคียวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กรีดผ่าลงมานะครับ มาโดนขั้วทลายทลายปาล์มก็จะขาดลงไป ส่วนทางใบนี้อาจจะขาดลงมาด้วยหรือว่าอาจจะห้อยลุ่งลิ่งอยู่บนบนต้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีตัดที่ไม่ถูกต้องนะครับนี่ คือวิธีการตัดผ่าหลัง อย่าลืมนะครับวิธีนี้ เป็นวิธีการตัดที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าตัดถูกวิธีที่ถูกต้องก็คือสอด สอดปลายเคียวเข้าไปที่ ทลายเอ่อทางใบปาล์ม เนี่ยทางรับทลายอยู่ตรงนี้นะครับสอดตัดลงมาปุ๊บแล้วก็ จิกดึง สอดปลายเคียวเข้าไปตัดขั้วทลายปกติ นะครับหลังจากที่ผมได้อธิบายไปนะครับวิธีการตัดผ่าหลังนะครับ พี่น้องคงจะเข้าใจนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ส่วนความเสียหายนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราตัดปาล์มผ่าหลังแบบนี้บ่อยๆนะครับกับต้นเดิมซ้ำๆนะครับมันจะทำให้ ต้นปาล์มเรียวเล็กนะครับ ไม่สามารถที่ว่าจะให้ผลผลิตได้ต่อเนื่องนะครับ ความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ชาวสวนก็จะสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองเงินซื้อปุ๋ย สิ้นเปลืองเวลา เสียเวลา <laughs> ไม่ใช่สิ้นเปลืองเวลา เสียเวลานะครับ กว่าต้นปาล์มต้นหนึ่งจะโตขึ้นมา แล้วเราไปตัดแบบผิดวิธีนะครับ มันก็ทำให้เสียเวลาในการรับผลผลิตนะครับ อาจจะอธิบายเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้ <laughs> บรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ หวังว่าพี่น้องมือใหม่คงจะเข้าใจนะครับ วิธีการตัดและก็ความเสียหายผมอธิบายให้ฟังเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยครับ ถ้าผมอธิบายได้ ผมก็จะอธิบายให้พี่น้องได้ฟัง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ฝนกำลังมาอีกแล้วครับ บ๊ายบาย